ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหนูนะคะ เมื่อกี้เราไปฉกมาจากบูธเพราะว่าเมื่อกี้เขายืนชิมช็อกโกแลตเราวางกับดักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะอยากจะถามว่าปกติเนี่ยชอบทานช็อกโกแลตไหมคะ
ชอบค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเมื่อกี้ได้ชิมไปรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีอะค่ะว่าเมื่อกี้คือจะชิมว่าจะรู้ว่าไอ้สีขาวกับสีดำมันแตกต่างกันตรงไหน
อ่าค่ะแล้วต่างกันยังไงคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่ารสชาติมันต้องเหมือนกันแต่ว่าเออพอกินเข้าไปแล้ววะสีไอ้ white ป่ะ white chocolate ป่ะ
ค่ะ
มันหวานกว่าแต่ว่าเออสีดำอะช็อกโกแลตอย่างเดียวมันคือมันขมกว่าค่ะ
หวานกว่า อ๋อหกกว่าใช่ไหมคะแล้วอยากจะถามว่าช็อกโกแลตในความหมายของคุณเนี่ยพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็ถ้า เมื่อกี้ก็คิดอยู่ <laughs> คือมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความหวานอะไรอาจจะแบบที่แบบว่าคู่รักแบบมักจะแบบว่าเอาช็อกโกแลตมอบให้กันในวันเกิดเป็นของขวัญอะไรเงี้ยค่ะก็คงแบบหมายถึงความหวานที่แบบว่าคู่รักมีให้กันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าค่ะ
อืมนะยังไงก็ขอขอบคุณคุณหนูมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ